มาค่ะ คนเกิดวันพฤหัส เปิดภาพรวมดวงความรักนะคะ ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ปี 67 ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์ Emotion หัวใจสีดวงเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวแอดบ้านเขียว a.meya นะคะ 246 แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะมีความแม่นยำแล้วก็สามารถเจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับ คนวันพฤหัสนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยความรักของคุณ ดูคุณเหมือนกับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตคนเดียวอะเหมือนแบบมีความสุขกับการเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่แน่ใจว่า หลังที่ผ่านมาเนาะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าแบบ เหมือนเป็นอิสระจากคนที่คุยด้วยก่อนหน้านี้ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คืออาจจะมาจากสมมติว่า ตัวคุณเองอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวเนาะหรือว่าได้ไปต่างประเทศได้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเหมือนคุณใช้ชีวิต โสดอะแบบมีความสุขเหมือนกันเนาะในช่วง 1-11 กันยา แล้วก็มันจะมีในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันก็จะมีคนที่คุณน่ะ คือเหมือนเป็นมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งอะเข้ามาหาคุณเข้ามาเหมือนแบบฮีลใจคุณอะไรเงี้ยอาจจะแบบมาฮีลใจคุณ ในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาก็ได้ในสิ่งที่คุณเคยเจออะไรเงี้ยอาจจะแบบ พูดคุยกันในเรื่องของความรักของคุณที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเป็นยังไงหรือว่ามีการแชร์กันมีการคุยกันมีการแบบฮีลใจกันอะไรเงี้ยเนาะมันจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณด้วยหรือคนเดิมนั่นแหละ ที่คุยกับคุณเนาะ ก็คือเหมือนกับให้คุณอะ เรียนรู้ไปดีกว่าเรียนรู้ไปแล้วกันว่า คนที่คุยอยู่เนี่ยคือเหมือนกับ ในมุมหนึ่งเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ สอนเราได้เนาะมี เขาเรียกว่าเหมือนเป็นผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่เหมือนกับให้กำลังใจเราเนาะไม่ว่าเวลาที่เราจะเจอเรื่องอะไร ก็แล้วแต่เหมือนเราอ่ะจะ มีคนคนนี้อยู่เสมอ นะคะ คนโสด มันเหมือนกับว่า ที่ผ่านมาเหมือนคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของความรักเนาะอาจจะแบบไปชอบคนนี้แล้วเหมือนกับอีกคนนี้เขามีแฟนแล้วหรือคุณไปชอบเขาแต่เขาไม่ได้ชอบคุณอะไรทำนองเนี้ยค่ะ คนโสดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในช่วง 1-15 กันยา ก็คือเหมือนให้คุณใช้ชีวิต อิสระของคุณเนี่ยแหละไปก่อนแล้วก็เรียนรู้เนาะคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะว่าเขา เป็นยังไงเขานิสัยใจคอเป็นยังไง การกระทำกับเราเขาโอเคไหมอะไรเงี้ย จะดีกว่าให้ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนโสด ต่อมาคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ย เหมือนตัวคุณนะคะหรือไม่ก็คู่ของคุณเนี่ยแหละจะมี เขาเรียกว่ามีการรอคอยในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอาจจะเป็นรอคอยตัวคุณหรือรอคอยตัวแฟนนี่แหละให้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย อยากให้เขาเรียกว่าเหมือนต่างคนต่างแบบอยากให้กลับมา มีโมเมนต์เดิมๆเช่นเหมือนกับ ไปกินไปเที่ยวไปดูหนังนะคะไปคาเฟ่หรือไปในที่ต่างๆนะคะเหมือนในช่วงเนี้ย 1-15 กันยายนเนี้ย คุณหรือแฟนของคุณน่ะส่วนใหญ่ก็จะโฟกัส ในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของเงินซะมากกว่านะคะ ในเรื่องของงานน่ะคือเหมือนกับ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนาะคู่หรือตัวคุณเองอาจจะแบบได้เริ่มต้น อะไรใหม่ๆในเรื่องของงานนะคะ ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นด้วย นะคะเหมือนกับ คือให้มองว่าเหมือนกับ คนมีคู่เนาะเหมือนเขาเหมือนต่างฝ่ายเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบอีกคนนึงอาจจะยุ่งในเรื่องของงานแล้วก็อีกคนนึงก็อาจจะ รอคอย นะคะ อีกคนนึงเนาะให้เหมือนกับว่ามาเจอกันหรือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะหรือว่า แบบเหมือนอยากให้เติมความหวานซึ่งกันและกันเนาะอะไร ที่ผ่านมาคือเหมือนว่าถามว่ามีปัญหาไหมมันก็คือมีปัญหาแต่ว่าถ้าคือคุยกันแล้วก็ คุยกันลงตัวอย่างเงี้ยเหมือนกับ สมมติต่างคนต่างทำงานกันแล้วก็ ถ้าคุยกันว่าขอเวลาเสาร์อาทิตย์หรือว่าขอเวลาวันอาทิตย์วันหนึ่งที่แบบอาจจะไปพา คุณนะคะไปเที่ยวหรือพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย คือมันก็คือคุยกันเราก็คือจะจบเนาะมันก็จะไม่มีปัญหาที่ค้างคาใจเหมือนกับว่าให้ตัวคุณน่ะ คุยกันแล้วก็ให้เคลียร์กันเพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันจะมี คนใดคนหนึ่งนะคะไม่คุณก็คู่อ่ะเขาก็จะแบบ มันยังมีเรื่องติดค้างคาใจอยู่นะคะมันจะมีเรื่องที่ต้องให้กังวลอยู่ตลอดเวลาเนาะคนใดคนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกคนก็จะแบบ ก็จะโฟกัสแต่เรื่องของงานแล้วก็เรื่องของเงินนะคะ ภาพรวมความรักนะคะของคนเกิดวันพฤหัสก็จะประมาณนี้นะคะ